ประชุมประจำปี MDRT คืออะไรนะครับ เมื่อกลางปีที่ผ่านมาตอมเดินทางไป Nashville ประเทศสหรัฐอเมริกาไปกับเพื่อนๆที่ Allianz อยุธยาครับ เราเดินทางไปนะครับกับเพื่อนๆกลุ่มวัยรุ่นทั้งนั้นเลย เป็นตัวแทนประกันชีวิตนะครับ เดินทางไปพร้อมกัน ยี่สิบ กว่าคน ถึงแล้วครับ Nashville เมืองแห่งดนตรีครับ นั่งมาต้อง สิบ กว่าชั่วโมง เมื่อยสุดๆ แต่บรรยากาศก็ดีมากๆเลย สงบสุดๆเลยนะครับแล้วเราก็เริ่มออกเดินทางนะครับ เดินช้อปปิ้งหาของกินกันเต็มเมืองเลย ต้องเรียกได้ว่าซ้ายขวามีแต่ร้านดนตรีทั้งนั้นเลยครับ ด้วยความสนุกสนานต่างวัยต่างเจนนะครับ ก็ทั้งกินทั้งเที่ยวทั้งช้อปปิ้งนะครับ มาเมืองแห่งดนตรีทั้งทีจะพลาดได้ยังไงนะครับ สีสันยามค่ำคืนสุดยอดสุดๆ บางคนงงนะครับ ฟังมาถึงตอนนี้ไหนบอกว่ามาประชุมใช่ครับ แต่ตอนนี้เราต้องเที่ยวก่อน เพราะเราเดินทางถึง สิบห้า วันนะครับ เราก็ต้องเที่ยวในเมืองก่อนนะครับ พวกเราเช่าบ้านกันเองทำอาหารกันเอง ผมว่ามัน quality time สุดๆเลยนะครับ คุยกันได้ตลอดทั้งวันอีกด้วย โชคดีครับ ขณะไปเนี่ยเขามีแข่งเบสบอลด้วยนะครับ ถือเป็นครั้งแรกเลยครับที่ตอมได้ไปดูเบสบอลในสนามจริง โฮมรันไป สามสี่ ที สุดยอดจริงๆ บรรยากาศที่อยู่ในริมสนามนี่มันที่สุดเลย เอาละถึงเวลาประชุมแล้วครับ Annual Meeting MDRT นะครับ MDRT คือ Million Dollar Round Table ครับสำหรับตัวแทนประกันชีวิตที่ติดคุณวุฒินี้เท่านั้นนะครับ คุณวุฒินี้นะครับ คนไทยที่เป็นที่ปรึกษาการเงินมีเพียง สี่พัน คนเท่านั้นครับที่ติดคุณวุฒินี้ หลายคนคิดว่า MDRT คือคนที่ขายประกันได้เยอะ แต่มันไม่ใช่แค่นั้นครับ มันคือการที่เราสามารถช่วยเหลือการเงินคนไทยได้มากนั่นเอง และนี่คือวิทยากรคนไทยนะครับ เราก็ต่างให้กำลังใจซึ่งกันและกัน หัวหน้าตอมครับพี่จิว เดินทางมาประชุมที่ต่างประเทศครั้งแรกด้วย เจอคนหลากหลายมาก แต่ละคนมีความสามารถแล้วก็เป็นระดับโลกทั้งนั้นนะครับ เพราะ MDRT คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของที่ปรึกษาการเงินทั่วโลกเลยนะครับ มันเลยแรมากจริงๆ โชคดีมาก และนี่คือสมาชิก MDRT Thailand บางส่วนนะครับ และคนนี้ครับสุดยอดวิทยากร ดรซันเจ เอาจริงนะครับ อากาศดีสุดๆเลยครับ พวกเราสามารถเดินไปเรียนกันได้ทุกวันเลย สบายมาก ไอดอลอีกหนึ่งคนของ Allianz อยุธยาครับ น้องไอซ์อัตพงษ์เหล่าอนันต์ชัย สุดยอดเก่งสุดๆ และแล้วประชุมมันก็จบลงไปแล้วนะครับ แต่การประชุมเนี่ยผมไม่ได้ถ่ายมาทั้งหมดเนาะ พวกเราได้ทั้ง mindset และวิธีการของคนสำเร็จที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจประกันชีวิตและที่ปรึกษาการเงินครับ หลังจากนั้นเดินทางเข้าสู่นิวยอร์กนะครับ ก็ไปท่องเที่ยวอีกตามเคย น้องๆในทีมนะครับ หลายคนมาท่องเที่ยวสหรัฐอเมริกาเป็นครั้งแรกนะครับ ต้องบอกว่าใจฟูมาก บรรยากาศดี อากาศดี อาหารอร่อยนะครับ ถ่ายรูปกันสนุกสนานมากมาย เรียกได้ว่าแฮปปี้กันตลอดทั้งทริปเลย มานิวยอร์กทั้งทีนะครับ ต้องลงไปที่ subway กันสักนิดนึง แต่บอกเลยว่าปัจจุบันเนี่ยรู้สึกสกปรกจริงๆ ไล่เก็บแลนด์มาร์คไปเรื่อยๆนะครับ ต้องบอกว่าสุดท้ายแล้วการมาทริปครั้งนี้นะครับทำให้เราเรียนรู้หลายอย่างเลยว่า คนสำเร็จเขาใช้ชีวิตยังไงเป็นอย่างไรนะครับ แล้วเราก็มีความสุขในการมาท่องเที่ยวใช้ชีวิตนะครับ ตามคอนเซปต์ของ MDRT ครับ Whole Person Concept การเป็นคนเต็มคน ต้องทำงาน ต้องใช้ชีวิต ต้องมีความสุขนะครับ แบ่งปันเรื่องราวชีวิตให้กับคนรอบข้าง เราเป็นใครและเราต้องการอะไรให้มันดีขึ้นนั่นเอง